Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Momakin ชาแนล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน ชาแนลนะคะ สวัสดี Lady and Gentleman ทุกคนเลยค่ะ เพื่อนๆคะ เมืองไทยเป็นเมืองแห่งผลไม้นะคะ ผลไม้มีตั้งหลายชนิดนะคะ แต่ว่าราชินีราชาแห่งผลไม้นะคะ ต้องยกให้ทุเรียนเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะโมก็เข้าในเน็ตนะคะ ดูว่าตอนนี้เขาชอบกินอะไรกัน เทรนด์อะไรกำลังมาตอนนี้ก็คือมีทุเรียนนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ทุเรียนใกล้จะหมดหน้าฤดูแล้วนะคะโมก็เลยไปเจอร้านร้านหนึ่งค่ะ เป็นทุเรียนเกรดพรีเมียม เขามีขายตลอดทั้งปีเลยนะคะ วันนี้นะคะโมก็เลยจะมากินทุเรียนเกรดพรีเมียมค่ะ โลละ หนึ่งพัน กว่าบาทเลยนะคะ นี่สีสวยมากๆเลย แล้วก็แบบว่าทุเรียนคือแบบ พูใหญ่มากๆเลยนะคะ โมสั่งจากเพจร้านทุเรียนเกรดพรีเมียม Deilvery นะคะ เขาแพ็คมาให้อย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เขาแพ็คมาให้อย่างนี้เลยนะ เป็นรถคุมความเย็นนะคะ ส่งโดยรถคุมความเย็น กรุงเทพนะคะ ส่งโดยลาลามูฟภายในหนึ่งวันเลยนะ แล้วก็ต่างจังหวัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ โดยรถควบคุมความเย็นค่ะ ที่โมสั่งมาทั้งหมด สาม กิโลกรัมนะคะ เพื่อนเนื้อแน่นๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ เป็นทุเรียนหมอนทองค่ะ ชึบ นี่ค่ะ อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาผ่าดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ อ่ะซูมมาเลยค่ะ ผ่าเลยนะคะ โอ้ โห ที่โมสั่งนี้เป็นกรอบนอกนุ่มในนะคะ แวะดูเลยจ้า นี่ นี่ โห ในหนึ่งพูนะคะ มีเม็ดแค่สองเม็ดเองอ่ะ ดูดิ ขออนุญาตกินเลยนะคะ หืม หืม ละลายไปเลยค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตฉีกนะคะ มีสวยนิดนึงนะ นี่ค่ะ อืม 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 เนื้อนุ่มมากๆเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในอย่างที่โมชอบเลยนะคะ แล้วก็เนื้อละเอียดมากๆเลยค่ะ แล้วก็เม็ดเล็กนิดเดียวเองนะคะนี่ โอ้โห ไม่ขมเลยอ่ะ อันนี้คือแบบเป็นทุเรียนที่อร่อยแบบที่สุดครั้งหนึ่งที่โมเคยกินเลยนะคะ โมชอบมากๆเลยค่ะ เลอะๆนิดนึงนะ เพื่อนๆไม่ว่ากันนะคะ นี่ค่ะ อู้อยากจะให้เพื่อนๆดูมากเลยว่าเนื้อหนามาก ดูค่ะ เนื้อเยอะมากๆเลยนะคะ มันให้ความจุยซี่ข้างในนะคะ แบบนุ่มๆ แล้วก็ข้างนอกกรอบๆนะคะ เคี้ยวมีสอง texture อืม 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 สีทองสวยงามค่ะ อืม ละเอียดละเมียดละไมค่ะ หวานหอมชื่นใจจริงๆเลยนะคะ แบบว่าทุเรียนแบบอย่างดีอ่ะ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ เป็นทุเรียนแกะเนื้อเรียบร้อยแล้วแบบหนาฉ่ำมากๆค่ะ
หรอมีสองเลย
อืม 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 ซื้อเป็นของขวัญในงานเทศกาลต่างๆได้เลยนะคะ เรากินกันต่อเลย โอ้โห พลูหนึ่งโมไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่านะคะ อืม อื้อหือ อืม รสชาติดีมากค่ะ หวานกำลังดีเลยโมชอบชอบนะคะ แบบนี้
อืม
อืม ทุเรียนพันหมอนทองคือเป็นทุเรียน the best ของโมเลยนะ
อืม
อืม อืม อร่อยมาก อืม เม็ดเล็กไปไหน อืม ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อทุเรียน หนึ่งกิโลปกติราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลดเหลือ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จะได้เป็นทุเรียนแกะเนื้อแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แถมฟรีมังคุด หนึ่งโลนะคะ ต่อทุเรียน หนึ่งโลค่ะ อุ้ยเนื้อเนียนๆ สีเหลืองนวลเนียนนะคะ สวยมากๆ เรามากินกันทีละเม็ดเลย อืม
บอกว่าจะหาตังค์ไม่
อืม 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 อืม
เออไปจับมันไม่กินอ่ะ
อืมเออ
แอบสั่งทุเรียนมากินใช่ไหมเนี่ย
นี่ตัวกินทุเรียนมาแล้วค่ะ
แอบสั่งทุเรียนมากินคนเดียวเหรอ
เปล่าเขาก็จะแบ่งอะแหละ แต่ว่าเขากินก่อนไงก็แม็กไปธุระที่ไหนมาล่ะ
อร่อยปะเนี่ย
อร่อยมาก
ทุเรียนซื้อมาจากไหนเนี่ย
ทุเรียนซื้อมาจากเพจเว้ย
อ้าวทำไมมันยังสดอยู่เลยอ่ะ
เขาอะส่งโดยรถควบคุมความเย็นมันก็เลยแบบว่ายังสดอยู่นะ
เออเจ๋งว่ะ
แล้วก็แบบสั่งแบบไหนก็ได้แบบนั้นเลยนะ มีหลายแบบเลย
เออเจ๋งดีเจ๋งดี
แม่ลองกินบ้างดิอะลอง
อร่อย
เป็นไง
สั่งมาจากที่ไหน
สั่งมาจากเพจทุเรียนเกรดพรีเมียม Deilvery
อืมร้านเขาทำดีนะเนี่ย
อืม
ทุเรียนเนี่ย
กินแล้วเป็นไงบ้าง
กินอร่อยเหมือนอยู่ในสวนเลย
เฮ้ย
อืม
น่ารักมากเลย
สั่งเท่าไหร่เนี่ยโลเท่าไหร่เนี่ย
โลละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ตอนนี้โปรโมชั่นเขาเหลือ แปดร้อยเก้าสิบ
โลละหนึ่งพัน
เออ ชอบไหม ชอบกินไหม
อืมถือว่าคุ้มนะราคาส่งมาไกล
คือหนึ่งกิโลนี่เขาแบบว่าชั่งเฉพาะเนื้อนะแม็กเขาไม่เอาเปลือกชั่งด้วยเออ
เหรอ โอ้โห ดีเลยเนี่ย
แล้วไม่ต้องลุ้นด้วยนะว่าเฮ้ย
ใช่
ทุเรียนอันนี้มันจะได้กินกี่พูอ่ะ
เนื้อสุดยอดเลยเนี่ย
มันจะ อืม
ทุเรียนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคค่ะ โมไม่ไหวแล้วนะคะ คือกินไปพูกว่านี่คือมันเยอะแล้วก็แน่นมากเลยนะคะ โมต้อง ขอตัวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหมอเรียกนะคะ <laughs> ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสั่งทุเรียนแบบนี้นะคะ มีตลอดทั้งปีเลย เดี๋ยวโมจะทิ้งช่องทางไว้ตรงนี้นะคะ หรือว่าที่ทางคอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ